วันนี้รู้สึกไงบ้างคะอ่าเอาตัวแทนแล้วก็มารับรางวัลในวันนี้ค่ะ
ค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้น อันดับแรกก็คือรู้สึกดีได้มารับนะคะ แต่ว่าวันนี้ที่เราพามาค่ะ ก็คือจะเป็นมนุษย์เงินล้านของบริษัทนะคะ ที่พามารับวันนี้ก็คืออยากให้แบบว่าทุกคนได้รับด้วยตัวเอง แล้วก็มีความสุขด้วยกันค่ะ
พูดถึงแบรนด์สักนิดได้ไหมครับว่าเป็นแบรนด์อะไรเกี่ยวกับอะไรคะ
ค่ะ ก็แบรนด์ของเรานะคะ ก็คือจะเป็นบริษัทแล้วเนาะ บริษัท พี เค ดี สยามเซอร์วิส จำกัดนะคะ ก็จะเป็นสินค้าเกี่ยวกับ อ่า กลุ่มสุขภาพแล้วก็กลุ่มความงามนะคะ
ค่ะ
ก็ที่ทำการตลาดได้ดีมากที่สุดเลยค่ะ ก็จะเป็นเกือบๆทุกตัวเลยนะคะ ที่ตอนนี้การันตีตลาดทั่วประเทศ แล้วก็ เอ่อ ขยายต่างประเทศด้วย แต่ว่าช่วงนี้ด้วยความที่มันมีโควิดอะนะคะ เราก็ขยายในต่างประเทศ เอ่อ ขยายในประเทศไปก่อนนะคะ
ค่ะอาถามตัวแทนบ้างดีกว่าอามาฝั่งนี้อันนี้เป็นตัวแทนจากที่ไหนคะอันนี้เป็นตัวแทนจากที่ไหนคะ
ตัวแทน
จากภาคกลางสระบุรีค่ะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะได้ตั้งแต่มาขายแบรนด์นี้ค่ะ
ก็ถามว่ามาขายแบรนด์นี้ได้ก็เป็นระยะเวลา สามสิบสอง เดือนนะคะ ก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเนาะ แล้วก็ด้วยวัยนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะซื้อเงินสดนะคะ ซื้อรถเบนซ์เงินสดจากการขายสินค้าของบริษัท พี เค ดี ค่ะ
ค่ะนะอ่ะฝั่งนี้บ้างตัวแทนเป็นไงบ้างคะมาขายในแบรนด์นี้ค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ ก็รู้สึกว่าประทับใจนะครับเนาะในในแบรนด์นี้แล้วก็นะครับเนาะประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ในเรื่องของอ่าเรื่องของรายได้นะครับตอบโจทย์มากเลยนะครับในเรื่องของออนไลน์ครับผม
ค่ะมีตัวแทนทางไหนนะคะอันนี้อ่ามาฝั่งนี้เป็นไงบ้างคะมาขายแบรนด์นี้ค่ะ
ก็สามารถทำให้น้องแอนเอ่อมีรายได้ที่เป็นหลักได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะสร้างทีมได้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก็เราแม่ตัวน้องแอนเองก็สามารถที่จะมีรายได้ที่แบบว่า จากที่ไม่เคยมีเก็บก็มีได้
ค่ะ
สร้างทีมแล้วก็สร้างรายได้
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะมามาขายแบรนด์นี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ประสบความสำเร็จ คือมีรถ แล้วก็มีบ้านของตัวเองค่ะ ก็ แล้วก็จะสร้างทีมไปพร้อม ๆ กันค่ะ
ค่ะฝั่งนี้ล่ะคะ
ครับ ก็รู้สึกดีใจครับ ก็ ผมก็เป็นคนคนคนหนึ่งที่ว่าติดลบมา มาอยู่ที่แบรนด์บริษัท พี เค ดี ก็เลยสำเร็จ ท่านประธานสอนให้เรียนเรียนรู้ สอนให้เราเรียนเรียนนะครับ ก็ความสำเร็จจากคนติดลบ ตอนนี้กลายเป็นคนมนุษย์เงินล้านแล้วครับ
ค่ะ
ครับ
ขออนุญาตเอาตัวแทนยืนสลับหน่อยได้ไหมคะเพราะกล้องไปไม่ถึงกล้องไป
อะไร
มี อ่ะอ่ะคนนี้คนไหนคนไหนตัวแทนอีกคะคนไหนตัวแทนอีก คนไหนตัวแทนอีกอันนี้คนหนึ่งอ่ะเป็นไงบ้างครับพี่พอมาขายแบรนด์นี้ค่ะ
รู้สึกแบบว่าดีที่สุดนะครับเนาะจากที่เรามีรายได้เป็นเพียงแค่เดือนต่อเดือน แต่ตอนนี้ผมมาทำบริษัทที่ พี เค ดี นะครับ มีรายได้วันต่อวันเงินเข้าทุกๆเวลาเลยคือเราดึงดูดแบบตรงนี้แล้วชีวิตของพวกเราก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับผม
ค่ะ ค่ะรู้สึกไงบ้างคะที่สามารถเปลี่ยนชีวิตของ ใครหลายๆคนจากการที่เขาได้มาขายในแบรนด์เราอย่างเงี้ยค่ะ
คือรู้สึกดีใจนะคะ คือจากคนที่ไม่มีอะไรเดอะ อะไรเลยที่เดินเข้ามาหาเรา แล้วเราสามารถสร้างให้เขามีอาชีพ มีรายได้เสริมนะคะ โดยเฉพาะมีสามารถพลิกผันชีวิตจากคนไม่มีเงินคนล้มเหลว และสามารถประสบผลสำเร็จ อย่างนี้ก็ออกรถเบนซ์ป้ายแดงจากคนที่ไม่เคยมีอะไรเลยนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ออกรถเบนซ์เหมือนกันฝั่งนู้น ก็คือเราก็รู้สึกดีใจเนาะที่ทำให้ตัวแทนหลาย ๆ คนประสบผลสำเร็จน่ะค่ะ
สุดท้ายอยากให้ฝากสำหรับใครที่อยากเป็นตัวแทนในแบรนด์เราแล้วก็มาอยู่กับแม่ทีมเก่งๆเหล่านี้ต้องทำยังไงได้บ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ก็ถ้าสม ถ้าสมมุติว่าใครสนใจที่อยากจะเป็นตัวแทนของบริษัทเรานะคะ ก็สามารถทักตัวแทนได้เลยทั่วประเทศนะคะ แล้วก็สามารถติดตามที่เพจบริษัท พี เค ดี สยามเซอร์วิสไทยแลนด์นะคะ หรือว่าเฟซของพายเองก็ได้ ขวัญลดา รุ่งเรืองกิจจานะคะ แล้วก็จะมีเฟซหลัก
ค่ะ
ๆ เลยที่แบบเป็นของตัวแทนที่เด่น ๆ น่ะค่ะ แล้วก็จะมีแบบอย่างเน็ตไอดอล อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีสามารถติดตามได้ค่ะ
ค่ะโอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบ
ขออนุญาตเก็บ insert หน่อยนะครับ